สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ แอดมินยังไม่ move on ไปไหนนะครับ ยังอยู่กับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ยังตราตรึงใจกับสปีดบอลของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ เล่นเร็วมาก เร็วขนาดไหน ก็ถึงขั้นกับผู้บรรยายของ เอฟ ไอ วี บี ร้องออกมาว่า Fast Ball แล้วก็พรพรรณ Perfect Sets โอ้โห
Fast ball by Gurapad Pornpan. That was a perfect set.
ด้วยสปีดบอลเซตของพรพรรณที่ทำเอาผู้เล่นจีนเนี่ยบล็อกไม่ทัน ผู้บรรยายก็ถึงกับร้องอุทานออกมา ว้าว ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
Five and oh, Thailand looking to go three and one. The second bite of the cherry for side out. Oh, I say, that's a top swing. That's a quality ball in. But Thailand committing on the first tempo, and it pays.
Yeah, got the opportunity of a fast ball. Yeah, got the opportunity of a fast ball.
เป็นยังไงล่ะ แอดมินยกให้คะแนนนี้นะครับ เป็น the best ของแมตช์นี้ ความเห็นส่วนตัวนะ เป็นคะแนนที่แอดมินประทับใจนะครับ ก็นำมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกัน เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาเล่าอีกนะ ทุกคนอย่าหนีกันไปไหนนะ กับช่อง Hot Volleyball นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย